Monster Paradise ตอนที่ 211 ชนะ 80 ครั้งติด ขอแสดงความยินดีด้วย ผู้เล่นนักดาบอัจฉริยะสามารถล้มนายทวารปราการสุดท้ายบนชั้น 6 ของลานประลองได้ และชนะติดต่อกัน 80 ครั้ง การแจ้งเตือนไม่ได้ส่งให้เพียงแต่ผู้เล่นที่กำลังออนไลน์อยู่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้เล่นทุกคนที่กำลังออฟไลน์อยู่เช่นกัน คนที่สามารถชนะ 80 ครั้งติดได้ในเขต 7 คือเมื่อ 118 ปีก่อน โดยไม่ต้องสงสัย หลินฮวงได้ทำลายกำแพงน้ำแข็งที่ก่อตั้งขึ้นกว่า100 ปีก่อน เหล่าผู้บริหารระดับสูงทั้ง 12 คนในสมาคมนักล่าต่างก็ตกใจแทบจะเป็นลม เมื่อพวกเขาเห็นการแจ้งเตือน พวกเขาก็รีบดูวิดีโอการต่อสู้ทันที ทั้งหมดส่ายหัวหลังจากที่เฝ้าดูวิดีโอโดยไม่ได้พูดสิ่งใด แต่ทว่าเท่าหลี่และสู่เทียนอยู่กำลังเสียใจ เท่าหลี่ตำหนิตัวเขาเองที่ดูถูกและตัดสินหลินฮวงเร็วเกินไป ในขณะเดียวกันซูเทียนอยู่ก็ตำหนิที่เขาขอร้องให้คุณฟูช่วยเหลือ หากไม่ใช่เพราะคุณฟู หลินฮวงจะต้องอยู่ในรายชื่อกลุ่มฝึกพิเศษ และจะถูกฝึกให้เป็นผู้บริหารระดับสูงคนต่อไป แต่ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว ข่าวการชนะติดต่อกัน 80 ครั้งของหลินฮวงได้ดึงดูดองค์กรมืดด้วยเช่นกัน พวกเขาพยายามที่จะหาว่านักดาบอัจฉริยะผู้นี้คือใคร พวกเขารู้ดีว่าหากหลินฮวงถูกพบ และฝึกฝนโดยสมาคมนักล่า เขาจะต้องกลายเป็นผู้หลุดพ้นและกลายเป็นฝันร้ายขององค์กรมืด ดังนั้นพวกเขาจึงควานหาตัวนักดาบอัจฉริยะอย่างร้อนรน เพื่อที่จะได้ดึงหลินฮวงเข้ามาในองค์กรของพวกเขาก่อนจะสายเกินไป ผู้เล่นที่ออฟไลน์อยู่หลายคนต่างก็ตกใจเมื่อเห็นการแจ้งเตือน ทั้งหมดที่พวกเขารู้คือไม่มีใครชนะติดต่อกัน 80 ครั้งมากว่า 100 ปีแล้ว ผู้เล่นหลายคนรีบเข้าเกมมาทันทีเพื่อดูว่านักดาบอัจฉริยะผู้นี้คือใคร เขากลายเป็นประเด็นร้อนแรงในลานประลองขณะที่เขาสามารถชนะติดต่อกัน 60 ครั้ง 70 ครั้ง และ 80 ครั้งภายใน 1 วัน และทั้งหมดก็เกิดขึ้นเพียง 1 ชั่วโมง ชั้น 6 ของลานประลองเป็นสถานที่ที่แออัดที่สุดในลานประลองนักล่า เพราะผู้เล่นทุกคนต่างก็กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของหลินฮวง มันเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นบนชั้น 6 ยิ่งไปกว่านั้น ทุกคนยังรู้จักเหล่านายทวารที่สู้กับหลินฮวงเป็นอย่างดี นักดาบอัจฉริยะชนะติดต่อกัน 80 ครั้งจริงๆ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังสามารถล้มปราการสุดท้ายที่แม้แต่อยู่โมหลีก็ยังไม่เคยทำได้มาก่อน ความสามารถของนักดาบอัจฉริยะน่ากลัวเกินไป ตั้งแต่ที่เขาได้ล้มปราการสุดท้ายไป นั่นก็หมายความว่าเขาทรงพลังยิ่งกว่าอยู่โมลี มาดูกันว่าเขาจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์และบรรลุการชนะติดต่อกัน 90 ครั้งได้ไหม มีฝูงชนจำนวนมหาศาลอยู่ที่ด้านนอกโถงหมายเลข1บนชั้น 6 อย่างไรก็ตาม มันไม่มีอะไรนอกจากความเงียบสงัดในห้องโถง เพราะทุกคนกำลังตกใจกับการประกาศ พวกเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไฟสีทองบนเวทีได้หายไปหลังจากที่การประกาศดังขึ้น หลังจากที่ปราการสุดท้ายหายไป จากนั้นหลินฮวงก็ตระหนักได้ว่าเขาทำลายกำแพงลานประลองไปด้วย ก่อนที่แสงสีทองจะหายไปจนหมด หลินฮวงก็เก็บปีกวิญญาณโลหิตเขาไว้ทันที แต่ในไม่ช้า เขาก็เริ่มรู้สึกอ่อนเพลียจากการต่อสู้ การใช้ผานโลกา2ครั้งได้ใช้พลังชีวิตเขาไป4วงล้อ ซึ่งกินพลังชีวิตจากวงล้อสุดท้ายของเขาไปกว่าครึ่ง ลานประลองนักล่าคือการจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ดังนั้นพลังชีวิตที่เหือดแห้งในลานประลองจึงเป็นของจริง เพื่อป้องกันผู้เล่นจากการเติมพลังชีวิตหลังจากทุกการต่อสู้ แม้ว่าผู้เล่นจะตายในลานประลอง ร่างของพวกเขาจะถูกสร้างใหม่โดยระบบ แต่พลังชีวิตจะคงอยู่ดังเดิมไม่ถูกฟื้นฟู การตั้งค่านี้เพื่อป้องกันผู้เล่นไม่ให้ติดเกมเกินไป และลดความเสี่ยงที่ผู้เล่นจะตายในโลกไซเบอร์ หากผู้เล่นใช้พลังชีวิตมากไปใน1วัน พวกเขาจะสามารถกลับมาได้ในวันถัดไปเมื่อฟื้นฟูพลังชีวิต หากพวกเขาล็อกอินในทุกๆวัน พลังชีวิตของพวกเขาจะไม่ได้รับการฟื้นฟู มันเห็นได้ชัดว่าร่างของหลินฮวงไม่เหมาะที่จะต่อสู้ เขาไม่ได้กังวลเกี่ยวกับคู่ต่อสู้คนที่ 81-89 แต่ทว่าแม้ว่านายทวารการต่อสู้ครั้งที่ 90 จะสู้ได้ง่ายกว่าปราการสุดท้าย สภาพของเขาก็ยังคงไม่พร้อมอยู่ดี ด้วยสภาพร่างกายเขา เขาคิดว่ามันจะเป็นการไม่เคารพคู่ต่อสู้ คุณต้องการจะต่อสู้ต่อหรือไม่ หลังจากที่มองการแจ้งเตือน หลินฮวงก็เลือกออกจากการต่อสู้ ร่างเขาแตกเป็นชิ้นๆและหายไป พร้อมๆกับผู้ที่ชมได้ลืมตาขึ้นจากแสงสีทองที่เพิ่งจะจางหายไป เขาไม่สู้ต่อแล้ว หลายคนผิดหวัง บางทีการต่อสู้กับปราการสุดท้ายอาจสร้างภาระให้กับเขามากเกินไป และเขาต้องการพักผ่อน ไม่ว่าจะยังไง ปราการสุดท้ายไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ง่ายเลย พวกเราดูนั่น มีรอยแตกที่กำแพงลานประลอง บางคนตะโกน คนที่นั่งอยู่ใกล้กับกำแพงมองไปที่กำแพงและตระหนักว่ามีรอยแตก เขาลุกขึ้นยืนและกดไปที่กำแพง เสียงแตกดังขึ้นเมื่อเขาสัมผัสกับมัน และกำแพงก็แตกเป็นชิ้นๆ ทุกคนตกใจกับภาพตรงหน้า มันไม่ใช่ฉัน มีรอยแตกก่อนที่ฉันจะสัมผัสมัน ฉันเพียงแค่สัมผัสกับมันเบาๆ เขาอธิบาย แน่นอน คนอื่นๆรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพราะชายคนนั้น พวกเขารู้ดีว่ามันต้องเป็นเพราะนักดาบอัจฉริยะที่ทำเพราะปราการสุดท้ายเอาแต่อยู่ในสภาพป้องกันตัวตลอดการต่อสู้ ขณะที่ลูกบอลได้ป้องกันการโจมตีของนักดาบอัจฉริยะจนหมด สิ่งเดียวที่สามารถเกิดขึ้นได้ก็คือดาบของเขาได้ทะลวงผ่านลูกบอลและพุ่งเข้าใส่กำแพง ทุกคนคิดว่ามันน่ากลัว พวกเขาทุกคนรู้ดีว่ากำแพงลานประลองจะไม่มีวันพัง แม้จะเป็นฝีมือของนักล่าระดับทองขั้น3ก็ตาม เมื่อชายในชุดคลุมดำที่ไม่เคยเชื่อหลินฮวงเห็นกำแพงที่พังเขาก็กล่าว ฉันประเมินเขาต่ำไป นักดาบอัจฉริยะผู้นี้คือของจริง ฮิฮิใครจะเป็นที่หนึ่งระหว่างเขาและอยู่โมลี ชายในชุดคลุมทองยิ้ม ฉันเชื่อว่าเขาจะสู้กับอยู่โมลีในครั้งหน้าที่เขาเข้ามา ชายในชุดคลุมดำพยักหน้า เมื่อยืนอยู่ด้านหน้าเวทีประลองของชั้น 6 หน้ากากสีเงินบนใบหน้าหลินฮวงก็หายไป เมื่อเห็นคลิปวิดีโอการต่อสู้ของเขากับปราการสุดท้าย หลินฮวงก็ยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็มองดูกระดานคะแนนเขา ฉายา นักดาบอัจฉริยะ ระดับพลัง เงินขั้น 3 จำนวนต่อสู้ 80 คะแนนสะสม 10,138 เปอร์เซ็นต์การชนะ 100% เกียรติยศ ชนะติดต่อกัน 80 ครั้ง ในที่สุดฉันก็สะสมคะแนนได้มากกว่า 10,000 หลังจากที่ฉันจัดการกับนายทวารในวันพรุ่งนี้เสร็จ ฉันก็จะบรรลุภารกิจที่อาจารย์มอบให้ หลินฮวงมั่นใจ เขายิ้มขณะที่ได้ยินทุกคนรอบตัวเขากำลังพูดถึงนักดาบอัจฉริยะ ในไม่ช้า เขาก็ออกจากเกมไปเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตเขา Monster Paradise ตอนที่ 212 ขอบเขตพลังดาบ หลังจากที่ออกจากลานประลองนักล่าแล้ว หลินฮวงก็เห็นข่าวด้านบนหน้าเพจเกม มันเป็นข่าวของเขา นักดาบอัจฉริยะ ทำลายสถิติที่มีมานานกว่า100 ปี และชนะติดต่อกัน 80 ครั้ง หลังจากโพสต์เพียงไม่กี่นาที ก็มียอดการเข้าอ่านมากกว่า 1 ล้านครั้ง มีคนแสดงความคิดเห็นมากกว่า 50,000 ข้อความ หลินฮวงปิดหน้าเว็บหลังจากที่ดูเสร็จ มันเป็นตอน 10 โมงเช้า เขาลงไปที่ตลาดและซื้ออาหารกลับบ้าน เขากลับถึงบ้านประมาณ 11 โมง หลังจากทำเนื้อย่างให้หลินซวนที่ชั้น 3 แล้ว เขาก็ลงมาที่ห้องครัวอีกครั้งเพื่อทำอาหารกลางวันให้ตัวเขาเองและหลินซิน ถึงแม้ว่าการสั่งอาหารสำเร็จรูปจะประหยัดเวลาได้มากกว่า แต่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำอาหารกินเอง เนื่องจากเขาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทำมากนัก เขาเลยเลือกที่จะทำอาหารกลางวันด้วยตัวเอง มันเกือบเที่ยงวันแล้วเมื่อเขาทำอาหารเสร็จ หลังจากจัดจานอาหารที่เขาทำและเนื้อย่างบนโต๊ะแล้ว หลินฮวงก็ตามน้องๆทั้งสองคนมาที่โต๊ะอาหาร หลังจากที่กินอาหารกลางวันจนเสร็จ เขาก็กลับไปที่ห้องของเขา และดาวน์โหลดวิดีโอการต่อสู้ของเขามาดู เขาดูวิดีโอการต่อสู้กับนายทวารทั้งหมด ขณะที่เขียนโน้ตเอาไว้เพื่อหาข้อผิดพลาดเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง วิดีโอทั้งหมดมาจากมุมมองของหลินฮวง ผู้ชมคนอื่นไม่สามารถเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ แต่วิดีโอนี้ก็ทำให้เขาเห็นทุกอย่างชัดขึ้น เขารู้สึกประหลาดใจขณะที่ดูการต่อสู้กับปราการสุดท้าย ที่เขาใช้ผ่านโลกา2 ครั้ง เขาสามารถอัปเกรดทักษะดาบจนเกือบจะเป็นทักษะที่สมบูรณ์ ความรู้สึกนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตาม หลินฮวงไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกแตกต่าง เขาเกือบจะรู้ว่ามันคืออะไรตอนที่ดูวิดีโอซ้ำๆ แต่เขาก็ไม่รู้อยู่ดี ด้วยความสงสัย เขาเลยโทรหาคุณฟู เกิดอะไรขึ้น เธอทำภารกิจเสร็จแล้วงั้นหรอ คุณฟูรู้สึกแปลกใจที่หลินฮวงโทรหา หลินฮวงขอคำปรึกษาจากคุณฟูครั้งสุดท้ายในช่วงวันปีใหม่ ตอนนั้นเขายังชนะแค่ 50 ครั้งเท่านั้น มันเพิ่งจะผ่านมา 4 วันนับตั้งแต่วันส่งท้ายปีเก่า และเป็นครั้งแรกที่ลานประลองนักล่าได้เปิดให้ใช้บริการอีกครั้งหลังจากปีใหม่ และนี่ทำให้คุณฟูแปลกใจ ยังครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ 13 พลังชีวิตของผมหมด และผมต้องออกจากเกม ผมมีบางอย่างอยากจะถามคุณครับอาจารย์ หลินฮวงบอกเหตุผลที่เขาโทรหา แน่นอน บอกมาได้เลย คุณฟูพยักหน้าและวางของในมือลง หลินฮวงเล่าเรื่องการต่อสู้ของเขาให้คุณฟูที่กำลังฟังอย่างตั้งใจ เมื่อหลินฮวงพูดจบ คุณฟูก็หัวเราะและพูดว่า ถ้าฉันไม่ได้เข้าใจอะไรผิด ขอบเขตพลังเธอควรจะเป็นกลมกลืนใช่ไหม กลมกลืน หลินฮวงสับสน ระดับแรกของขอบเขตพลังดาบเรียกว่าขั้นกลมกลืน เมื่อเธออยู่ในระดับนั้น เธอจะมีความเชี่ยวชาญในดาบเธออย่างถ่องแท้ เธอจะควบคุมได้ทุกสิ่งที่เธอสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ความรู้สึกที่ผิดเพี้ยนไปตามที่เธอบอกก่อนหน้าควรจะเป็นระดับ2ของขอบเขตพลังดาบ ขอบเขตพลังดาบขั้น2จะเรียกว่าขั้นประสาน มันเป็นการสะท้อนของเธอกับดาบ เมื่อเธอมาถึงระดับนี้ ดาบจะไม่ใช่เครื่องมืออีกต่อไป แต่เป็นเหมือนคู่หูหรือเพื่อนของเธอเอง และเธอยังสามารถสัมผัสถึงความรู้สึกของดาบได้อีกด้วย ความรู้สึกที่เธอบอกเกี่ยวกับการโจมตีทั้งสองครั้งที่เธอแสดงไปก่อนหน้าอาจหมายความว่าเธออยู่ในขั้นกลมกลืนแล้ว ด้วยการกระตุ้นจากโลกภายนอกรวมถึงความมุ่งมั่นที่มากขึ้นทำให้เธอเข้าถึงขั้นประสานได้อย่างชั่วคราว อย่างไรก็ตาม เธอสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อเข้าสู่ระดับ2ของขอบเขตพลังดาบได้ อย่ากลับไปที่ลานประลองสัก 2-3 วัน ใช้เวลานี้เพื่อฝึกฝนและดูว่าเธอจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่ คุณฟูแนะหลังจากฟังปัญหาของหลินฮวง นี่คือสิ่งที่ผมคิดไว้เช่นกัน ถ้าผมสามารถจับความรู้สึกได้อย่างถูกต้อง ความสามารถของผมจะอยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิม หลินฮวงต้องการศึกษาความรู้ก่อนที่มันจะหายไป เพื่อดูว่าเขาสามารถปรับระดับทักษะดาบของเขาได้หรือไม่ ฉันจะส่งวิดีโอที่เกี่ยวกับขั้นประสานให้เธอ บางทีพวกมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอได้ ไม่นานหลังจากที่คุณฟูวางสายไป เขาก็ส่งวิดีโอมากกว่า 10 คลิปมาให้หลินฮวง เขาดูวิดีโอทีละอัน หลังจากที่ดูวิดีโอที่คุณฟูส่งมาเสร็จ หลินฮวงก็ดูวิดีโอต่อสู้ของเขาวนซ้ำแล้วซ้ำอีก ตอนนี้เขาวาดภาพในหัวได้อย่างชัดเจนแล้ว เขาหยิบดาบไม้ขึ้นมา กระโดดจากระเบียงชั้นสอง และเริ่มฝึกรูปแบบต่างๆของดาบเพลิงคลั่งที่สวนชั้นแรก 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง เขาฝึกจนถึง 5 โมงเย็น ในที่สุดเขาก็สามารถจับความรู้สึกที่ผิดแปลกที่เขารู้สึกในลานประลองได้ เหมือนกับที่คุณฟูพูด เขาสามารถรับรู้ความรู้สึกของดาบได้ มันดูเหมือนจะแตกต่างจากก่อนหน้า และมันรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ถืออาวุธอยู่ ราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา และดาบยังให้ความรู้สึกเหมือนกับสิ่งมีชีวิตเฉพาะ มันเป็นเงื่อนไขที่ขัดแย้งกัน นี่คือขั้นประสาน หลังจากจับความรู้สึกได้ หลินฮวงก็ทุ่มสุดตัว และเริ่มฝึกโดยไม่หยุดยั้ง เขาฝึกจนถึง 4 ทุ่มจนลืมมองเวลา เมื่อหลินฮวงหลุดออกจากห้วงภวังค์เขาก็ตระหนักว่ามันเป็นเวลา 4 ทุ่ม 28 นาทีแล้ว เขาเดินกลับเข้าไปในบ้านทันที และคิดว่าเด็กสองคนนั้นจะยังไม่ได้กินมื้อค่ำ พี่คะ พี่ฝึกเสร็จแล้วหรอ หลินซินนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ใช่ พี่พนันว่าพวกน้องต้องยังไม่ได้กินอะไร หลินฮวงถาม หนูเห็นว่าพี่ยังฝึกอยู่เมื่อมันเลย 6 โมงเย็น หนูเลยทำเนื้อย่างให้หลินซวน และอุ่นอาหารกลางวันที่เหลืออยู่ มีเหลืออยู่บ้างในเตาอบ พี่ไปกินสิ หลินซินยิ้มให้กับหลินฮวง หลินฮวงเดินเข้าไปในห้องครัวและกินอาหารที่เหลืออยู่ มีข่าวของวันนี้บ้างไหม หลินฮวงถามขณะที่กินอาหาร เพราะเขาไม่ได้อ่านข่าวเลยตั้งแต่ตอนเที่ยง มีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งค่ะ มีบางคนชนะติดต่อกัน 80 ครั้งในลานประลองนักล่าเขต 7 ทุกคนในเครือข่ายกำลังพูดถึงเรื่องนี้ หลินซินพยักหน้าและบอกข่าวนั้นให้หลินฮวงฟัง พวกเขาบอกว่าคนสุดท้ายที่สามารถชนะ 80 ครั้งติดได้ไม่มีมานานกว่า 100 ปีแล้ว หลินฮวงพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร เขารู้อยู่แล้วว่าการชนะติดต่อกันจะต้องเป็นข่าวใหญ่ในเขต 7 ตอนนี้ข่าวได้แพร่กระจายไปในกลุ่มนักล่า เครือข่ายหัวใจ หลินฮวงกินอาหารเสร็จตอนเกือบจะ 5 ทุ่ม เขาบอกให้หลินซินและหลินซวนเข้านอน หลังจากที่ล้างจานเสร็จ เขาก็อาบน้ำและเข้านอน ในวันต่อมาหลินฮวงก็เริ่มฝึกตอน 7 โมงเช้า หลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จ และเขาก็ฝึกจนถึง 5 ทุ่ม เขาฝึกมากกว่า 16 ชั่วโมงในแต่ละวัน ตั้งแต่ที่เขาสามารถจับความรู้สึกของขั้นประสานได้ในวันแรก เขาก็จำเป็นต้องขัดเกลาความรู้สึกให้เฉียบคมขึ้น เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเขากำลังเข้าถึงขั้นประสานเมื่อเวลาผ่านไป 5 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในตอนเที่ยง หลินฮวงยืนอยู่กลางลานและจับดาบของเขาด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดฉันก็สามารถเข้าถึงแก่นแท้ของขอบเขตดาบนี้ พรุ่งนี้ฉันจะเข้าไปในลานประลองนักล่า ฉันสงสัยว่านายทวารของฉันจะเป็นใคร อยู่โม่หลี่ หรืออีโบเนลล่า